สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2023 นะครับ ในวันนี้จะนำเอา บท อ่านจากบทเทศโดยนักบุญเกรโกรีแห่งนาเซียนเซนพระสังฆราชนะครับ ในหัวข้อที่เราคุ้นเคยนั่นคือ การรับพิธีล้างของพระคริสตเจ้านะนักบุญ เกรโกรีได้บอกไว้บอกว่าพระคริสตเจ้าทรงให้แสงสว่างปกคลุมพระองค์ไว้ขอให้เราถูกปกคลุมด้วยแสงสว่างด้วยเช่นกัน พระคริสตเจ้าทรงรับพิธีล้างเราก็เช่นกันให้เราลงไปพร้อมกับพระองค์และขึ้นมาพร้อมกับพระองค์ด้วย ท่านยอห์นบัพติสต์กำลังทำพิธีล้างพระเยซูเจ้าก็เสด็จมาพระองค์อาจจะเสด็จมาเพื่อให้ผู้โปรด พิธีล้างบริสุทธิ์ เป็นที่แน่นอนว่าพระองค์เสด็จมาเพื่อชำระบาปของมนุษยชาติในสายน้ำพระองค์เสด็จมาทำให้แม่น้ำจอร์แดนบริสุทธิ์เพื่อเรา และเตรียมไว้สำหรับพวกเราพระองค์ผู้ทรงเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์เสด็จมาสถาปนาสิ่งสร้างขึ้นใหม่โดยทางพระจิตและน้ำท่านยอห์นทูลทัดทานแต่พระเยซูเจ้าทรงยืนยันที่จะรับพิธีล้างจากท่านท่านยอห์นกล่าวว่าข้าพเจ้าต่างหากที่ควรรับพิธีล้างจากท่าน ท่านเป็นตะเกียงต่อหน้าดวงอาทิตย์เป็นเสียงต่อหน้าพระวจนะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวต่อหน้าเจ้าบ่าว ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เกิดจากสตรีต่อหน้าผู้ที่ทรงเป็นผลแรกของสิ่งสร้างทั้งมวล ผู้ที่โลดเต้นในครรภ์ของมารดาเมื่ออยู่ต่อหน้าพระองค์ ผู้ทรงได้รับการนมัสการ ตั้งแต่ประทับอยู่ในครรภ์ ผู้ที่ได้เตรียมทางและผู้ที่ จะเป็นผู้เตรียมทางอยู่ต่อหน้าพระองค์ผู้เสด็จมาแล้วและจะเสด็จมาอีก ข้าพเจ้าต่างหากควรรับพิธีล้างจากท่าน เราควรกล่าวเสริมด้วยว่าและเพื่อท่านสำหรับท่านยอห์นซึ่งจะต้องรับการล้างด้วยเลือดชำระให้บริสุทธิ์เหมือนนักบุญเปโตร ที่ไม่ใช่ล้างแต่เท้าเท่านั้น เมื่อพระเยซูเจ้าขึ้นจากน้ำโลกก็ขึ้นจากน้ำพร้อมกับพระองค์ด้วยสวนสวรรค์ที่ถูกปิดไว้ด้วยดาบก็ลุกเป็นไฟและสำหรับอดัมและบุตรหลานของท่านได้ถูกเปิดออกพระจิตเสด็จลงมาเหนือพระองค์ ผู้ทรงเท่าเสมอกัน เพื่อเป็นพยานยืนยันถึงพระผู้สูงสุดพระสุรเสียงยืนยันเป็นพยานถึงพระองค์ดังจากสวรรค์ถิ่นกำเนิดแท้จริงของพระองค์ พระจิตเสด็จมาในรูปนกพิราบซึ่งในกาลก่อนมาแล้ว ได้เคยแจ้งการสิ้นของน้ำวินาศและพระจิตเสด็จมาในรูปแบบเดียวกันเพื่อถวายเกียรติแด่พระกายซึ่งเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้าในวันนี้ให้เราถวายเกียรติแก่การรับพิธีล้างของพระคริสต์เจ้าและเฉลิมฉลองอย่างศักดิ์สิทธิ์ จงชำระจิตใจบริสุทธิ์หมดจดรักษาไว้ให้บริสุทธิ์เสมอไป ไม่มีสิ่งใดจะทำให้พระเป็นเจ้าพอพระทัยมากไปกว่าการที่ มนุษย์กลับใจและได้รับความรอด โดยอาศัยพระวาจาและการไขแสดงที่พระองค์ได้ประทานให้พวกเขา พระองค์ทรงพระประสงค์ให้พวกท่านเป็นพลังส่งชีวิตเพื่อมนุษยชาติเป็นแสงสว่างส่องโลกพวกท่านจะต้องเป็นแสงสว่างเจิดจ้าที่อยู่เคียงข้างพระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นองค์ความสว่างปกคลุมพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ผู้ทรงเป็นแสงสว่างแห่งสวรรค์ พวกท่านจะต้องชื่นชมยินดีมากยิ่งขึ้นในแสงสว่างเจิดจ้าและบริสุทธิ์ของพระเตกภาพซึ่งท่านได้รับแม้ว่ายังไม่สมบูรณ์ ลำแสงแห่งความเจิดจ้า มาจากพระเป็นเจ้าหนึ่งเดียวในพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเราพระสิริรุ่งโรจน์และพระฤทธานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดกาลครับ นักบุญเกรโกรี นาเซียนเซนพระสังฆราชก็ได้อธิบายการรับพิธีล้างอันนี้เราได้ยินบ่อยแล้วนะในฉลองพระเยซูรับพิธีล้างแล้วก็รู้แล้วยอห์นก็เป็นผู้ที่ต้องปลดศีลล้างมาเตรียมทางให้พระเยซูพระเยซูก็ไปล้างรับศีลล้างกับยอห์นยอห์นรู้ไหมรู้ว่านี่เป็นพระเยซูนะ ก็ จะขอให้ ไม่ล้างแต่ว่าพระเยซูก็ไม่ยอมก็ให้ล้าง เพื่อพระองค์จะได้เจริญชีวิตและมีชีวิตเหมือนกับคนอื่นนะเจริญเติบโตขึ้นมาเพราะตรงนั้นแน่นอนต้องยอมรับนะว่าประชาชนยังไม่รู้จักพระเยซูเจ้าว่าพระองค์เป็นใครก็รู้เพียงแต่ว่าเป็น ชายหนุ่มคนหนึ่งเป็นลูกของยอแซฟช่างไม้ลูกของมารีแม่บ้านคนหนึ่งสถานะก็ไม่ได้มีอะไรหาเช้ากินค่ำ แล้วพระองค์ก็ไปตรงนั้นเพื่อแสดงพระองค์เองเปิดเผยพระองค์เอง ใน พระสารในเรื่องการรับพิธีล้างเราจะเห็นก็บอกว่าขณะที่ทรงทำพิธีล้างนั้นท้องฟ้าเปิดออกมีเสียงดังจากฟ้าว่า ผู้นี้คือบุตรสุดที่รักของเราที่เราพอใจมากมีรูปนกพิราบพระจิตเสด็จลงมาอะไรต่างๆนั้นก็เป็นเรื่องของการบรรยายเรื่องของการอธิบายว่าไม่ใช่ธรรมดานะ ผู้ที่มารับพิธีล้างจากยอห์น และน้ำ ในแม่น้ำจอร์แดนที่พระองค์ลงไปนั้นไม่ใช่ต้องการชำระล้างความผิดล้างอะไรของพระองค์ไม่มีเนี่ยพระองค์ไม่มีบาปแต่ลงไปเพื่อทำให้น้ำนั้นบริสุทธิ์ให้น้ำนั้นสะอาดหมดจดและเป็นน้ำที่จะชำระล้าง บาปความผิดต่างๆของมนุษย์ทั้งปวงด้วยนี่คือความหมายที่ได้ถูกอธิบายภายหลังจากนักเทวศาสตร์ทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เราได้ มั่นใจนะขอให้เราได้เอาใจใส่ให้เราได้ติดตามองค์พระเยซูเจ้าทุกๆวันนะ ก็ในประเทศของเราหรือมีหลายๆประเทศ เขามีหนังสือพระวาจาพระเจ้า ในเวลานี้ก็พิมพ์แล้วก็รู้สึกแพร่หลายพอสมควรในประเทศของเราก็คือ หนังสือ Bible Diary นะที่มีเขียน มีพระวาจาพระเจ้า ในบทมิสาแต่ละวันนี่ก็ไปอยู่ในนั้นแล้วก็มีคำอธิบายสั้นๆข้างล่างก็เหมาะสมถ้าใครมีหรือยังไม่มีก็ถ้าไปมีซะได้ก็ดีมีซื้อมาแล้วก็เก็บไว้ทุกวันก็อ่านก็ใช้เวลา5นาที10นาทีลำพึงก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรากับพระเป็นเจ้าเข้มแข็งขึ้นและเราก็จะสามารถปฏิบัติตนอย่างดีอย่างเหมาะสมตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับวันนี้ขอพี่น้องโชคดีมีความสุขและก็มีความ รักพร้อมที่จะ ทำให้ผู้อื่นนั้นรู้จักพระเป็นเจ้าจากชีวิตจากกิจการต่างๆที่พี่น้องจะทำขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด